กกำลังกายอ่ะโอ้ยมันเหนื่อยอ่ะใช่ไหมโอ้ยไม่มีแพชชั่นในการออกกำลังกายเลยอ่ะช่วงเนี้ยเออเนี่ยหูปวดตัวปวดแล้วเนี่ยโหไม่มีแรงออกเลยพี่ก็เหมือนกันพี่ก็ไม่อยากออกแล้วอ่ะเฮ้ยแต่ว่าพี่มีแพชชั่นในการออกกำลังกายแล้วแพชชั่นอะไรอ่ะพี่ดูนี่นี่นี่บุ้งหัวแม่แม่แอ่โหเห็นแล้วรู้สึกดีเนาะแพลท้อแต่ก็ยังพยายาม จริงพี่เห็นแล้วหุบยิ้มไม่ได้เลยอ่ะเต็มพี่เละทุกคนโอเคอเคแน่ออนอยู่แล้วเอ๊ยตรงกันตรงกันกันเฮ้ย ดูม eh, ังด ah, okay. ah, uh ูมังเอาด้วยเอาด้วยโอ้ยกินมังแต่ชั้าทานี้มีไฟสุดๆ